มาโชว์ขนรักแร้ ยาวมาก เพื่อนๆคนไหนเคยใช้บ้าง เขาบอกว่าให้เขย่าก่อน ฉีดลงไปเลยนะคะ รอรอ งั้นเดี๋ยวห้านาทีเรามาเจอกันนะคะทุกคน ห้านาทีแล้ว นี่แล้วก็เตรียมผ้า เขาบอกว่าให้เช็ดย้อน ย้อนรูขุมขนย้อนน่าจะทางนี้ปะ ย้อน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า อุ้ยอุ้ยเสื้อฉัน อุ้ยมันไม่โฟกัส เดี๋ยวเช็ดให้ดูแล้วกัน อือหือ
จากใจคนที่เคยทำเลเซอร์มาก่อนนะคะวิธีกำจัดขนวิธีนี้เป็นอีกวิธีที่แนะนำเลย
ออกมาหมดแล้ว
เพราะว่าไม่ต้องไปคลินิกสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ เพียงแค่ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ ห้า นาทีแล้วก็เช็ดออกแค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปคลินิกหรือว่าไปทนเจ็บ อันนี้ยอมรับเลยว่าตอนทำนี่เจ็บต้องอดทนมากๆ แต่มันก็ดีกว่าถอนเอง เพราะว่าถ้าเราถอนเองมันจะทำให้เป็นขนคุดแล้วก็เป็นหนังไก่ ใครที่สนใจอยากไปลองเดี๋ยวนุ่นแปะตะกร้าไว้นะคะ และใครที่อยากบำรุงรักแร้แนะนำเซรั่มตัวนี้เลยค่ะ